และจากที่เรารอคอยกันมาตั้งนานครับสำหรับรางวัลอันดับ Guild Ranking ของเกม sealm นั่นเองครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาได้ปล่อยข้อมูลมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญโทเค็นและวันนี้ผมจะพาเพื่อนครับไปดูรางวัลโทเค็นที่เราจะได้รับหลังจากที่เราเล่นมาตั้งแต่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ และก็เพื่อนๆต้องใส่ข้อมูลตามเงื่อนไขของทางกิจกรรมให้มาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ และก็เอาเลขกระเป๋าเนี่ยเข้าไปในกิจกรรม และเราถึงจะสามารถรับเหรียญได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ตั้งแต่เล่นมาวันแรกนะครับ ได้เหรียญกันทุกคนอยู่แล้ว หลังจากที่ผมดูรางวัล Guild Ranking Event นั่นเองนะ โอเคครับสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันครับ ซึ่งรางวัลนี่บอกเลยว่าโอ้โหโคตรดีเลยครับอ่ะผมรวบรวมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตีเป็นเงินบาทให้กับเพื่อนๆเลยว่า ทุกคนที่อยู่ในกิลด์นะครับ ถ้าได้อันดับในรางวัลนี้จะได้กันหมดทุกคนนะครับกิลด์เพื่อนๆคนไหนนะ ที่นะครับ active อยู่แล้วก็ยังเล่นอยู่ก็อย่าลืมครับ วันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะ ก็จะหมดเวลากิจกรรมแล้ว เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญนะครับในซองจดหมายในเกมนะ เราก็รับและก็ทำตามเงื่อนไขของตัวเกมนะครับ ใครจะเอาไปซื้อของในร้านค้าของ PLWI ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะถอนนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปทำทุกวิธีเลยครับ ง่ายๆ ถอนจนเป็นเงินบาทเลยนะ เอาละครับ รางวัลที่เราเห็นเนี่ยก็คืออันดับ 1-10 นะครับ ก็จะได้ 1,000 PLWI แล้วก็ของรางวัลนะครับ ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาอีก อันนี้ก็เอาไปใช้ในเกมทั้งหมดเลย แล้วก็ PLWI นะครับ อันดับ 11-50 เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 1,000 เหมือนกันครับ อันดับตีง่ายๆครับผมพูดง่ายๆก็คือว่าเราจะสนใจเรื่องเหรียญนะครับ คลิปนี้คือจุดประสงค์สนใจเรื่องเหรียญรางวัลนะครับที่ได้รับรางวัลที่ได้รับต่างๆเนี่ยผมจะไม่ขอพูดละกัน ผมจะขอพูดเรื่องเหรียญ PLWI นะครับอันดับ1ถึง10อันดับ1ถึง50เนี่ยจะได้เท่ากันนะครับ ก็คือ 1,000 PLWI ทุกคนที่อยู่ในกิลด์เลยเนาะใครที่จำนวนคนในกิลด์เยอะนะครับ ก็จะได้รับตามนั้นเลย ก็คือจะได้อยู่ที่ 1,365 บาทนะครับอันดับ 51นะครับถึงอันดับ 500เนี่ยก็จะได้เท่ากันเลยครับก็คือ 270 บาทนะก็คือทุกคนเลยครับที่ได้อยู่ในกิลด์เนาะแล้วก็รางวัลนะครับ5อันดับ 500 ถึงอันดับ 2,000 นะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 135 บาทนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลจากทางผู้พัฒนานะครับให้มานั่นเองทุกคนจะได้รับพร้อมกัน ทุกคนที่อยู่ในกิลด์ด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญ PLWI เนี่ยสามารถนำไปซื้อของในร้านค้าได้ด้วยครับ เรามาดูรางวัลของในร้านค้ากันครับ ของรางวัลในร้านค้านะก็จะมีพวกตั๋วนะครับในการสุ่มสัตว์เลี้ยง พวก costume นะครับในส่วนของปีกด้วยนะก็จะตามราคาเลยนะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ 100 PLWI เนี่ยก็จะได้ตั๋วสุ่มไป 20 ตั๋วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะดีกว่าที่เราจะเติมเงินเข้านะครับ ก็ถือว่าก็คุ้มนะสำหรับใครที่ได้ตัวเหรียญเยอะๆนะครับ ถ้าใครได้อยู่ประมาณ 1,000 PLWI เนาะก็โอ้โห มีโอกาสในการเปิดสุ่มกาชานี่แบบสนุกเลยนะครับ เรามาดูราคาก็ได้นะ ถ้าราคานะครับ ตั๋วแบบเป็นแพ็คเลยนะนี่ก็คือซื้อ 1,000 PLWI เนี่ยก็จะได้เป็นแพ็คเลยนะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยง 100 ตั๋ว costume อีก 100 ตัว แล้วก็ปีกอีก 100 ตัว โอ้โห สุ่มแบบกระจายแบบสนุกเลยนะครับ อันนี้เนาะถ้าใครนะครับที่อยู่กิลด์อันดับ1ถึง50 นะ ก็คือจะได้ไปเลยนะครับ ล่าสุดเลยก็คือมีเว็บเช็คแล้วนะครับว่ากิลด์เราเนี่ยอยู่อันดับ ranking เท่าไหร่ ให้เพื่อนเข้ามาหน้าเว็บนี้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะเพื่อความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ ที่ถ้าใครดูคลิปนี้นะแล้วก็อยากไปเช็คว่ากิลด์ตัวเองเนี่ยอยู่อันดับไหนนะครับ ก็กด search ได้นะ นี่ตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ชื่อกิลด์เข้าไปเลย เพื่อนๆเนี่ยจะรู้ว่ากิลด์ตัวเองเนี่ยอยู่อันดับไหน แล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับโอเคเนาะแล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะต้องไปนะครับลงทะเบียนในกิจกรรมนี้ด้วย เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ ใครที่อยู่อันดับกิลด์อะไรที่ได้ของรางวัลไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ต่ำกว่าอันดับ rank 2,000 อยู่แล้วครับสำหรับอันดับกิลด์นะก็คือจากการตีมอนฟาร์มมอนนั่นแหละครับเขาก็จะเอาค่าประสบการณ์ แล้วก็ในส่วนของค่าแต้ม point ที่เราไปฟาร์มมอนเนี่ยมารวบรวมกันแล้วก็ไปแข่งอันดับกิลด์นะถ้าใครนะครับอยู่ในตั้งแต่อันดับ 2,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับในตัวเหรียญเลยนะก็ต้องได้มาทำกิจกรรมนี้ด้วยครับ ถ้าใครไม่ทำก็คือจะโมฆะนะ คนที่ได้เหรียญก็คือไม่สามารถ ได้เหรียญในแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเราเนี่ยจำเป็นต้องใส่นะในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเราไปเอาชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ไปก๊อปมาวางเลยก็ได้ในตัวกิจกรรมนะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้กับเพื่อนดูนะครับ นี่ก็คือตัวกิจกรรมแล้วก็ CS code ก็ใส่ทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ ใส่ตามรูปเลยนะ ใส่ทั้ง 3 ช่องนะครับ แล้วก็ server name เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ใส่ทั้งหมด พอเราใส่ทั้งหมดแล้วเนี่ย อันดับสุดท้ายครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือใครที่มีโทรศัพท์นะ แล้วก็มีแอปนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแอปมา ใครที่ใช้ Apple เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใน Apple จะมีหรือเปล่า แต่ว่าใน Play Store เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store เลยครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ พอเราเข้ามาที่ Play Store เนี่ยเราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่า kmint นะครับ นี่ก็จะเป็น kmint Wallet เนาะ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สมัคร การสมัครทุกครั้งเนี่ยเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมอย่างเดียวเลยครับ ก็คือในส่วนของโค้ดที่ใช้ในการ backup wallet ตรงนี้ครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ทำหรือยังไม่ก๊อปไว้นะก็ไปก๊อปไว้นะครับ ตรงนี้นะให้ไป Copy ไว้นะครับสำหรับโค้ดที่จะrestore อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ หรือเราจะเปลี่ยนแอปไปอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ในตัวรหัสตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะดู wallet ของเราเนาะโอเคพอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีตัวเหรียญนะครับ เห็นไหมจะไม่มีตัวเหรียญผมแนะนำเลยนะครับ ให้เราสร้างกระเป๋าที่ 2 อย่าสร้างกระเป๋าที่ 1 ครับ ถ้าเราสร้างกระเป๋าที่1เนี่ยเรามีโอกาสโดนแฮ็กได้แบบค่อนข้างสูง เพราะว่าคนที่เขาแฮ็กเนี่ยเวลาเขาเจาะเขาจะดูดเหรียญนะครับในตัว Account ที่ 1 ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ครับเนี่ยตรงข้างบนซ้ายนะไอคอนตรงนี้ครับ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะ มันจะมีให้แบบให้เพิ่มกระเป๋านะครับนี่นะ กดบวกขึ้นมาเลยครับ อย่างเช่น Account ที่ 3 นี้ผมสร้าง 3 กระเป๋าแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกกระเป๋าไหนนะครับ ให้เลือกกระเป๋า 2 3 ขึ้นมานะครับ อย่าไปเลือกกระเป๋า Account 1 นะ Account 1 มีโอกาสโดนแฮ็กนะครับ พอเราเลือก3สมมุติว่าผมจะใช้ Account ที่ 3 นะ ผมก็ติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็ select นะselect ให้เป็นกระเป๋าหลักนะครับ นี่มันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นเลข 3 นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรานะครับทำการเพิ่มโทเค็น PLWI ครับ พอเหรียญเราเข้าเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าเราต้องใช้เหรียญ PL เราจะมีเหรียญ PLWI เนี่ยใน wallet เท่าไหร่นะครับอันดับแรกเนี่ยเหรียญมันจะเข้าในกระเป๋าในตัวเกมก่อน แล้วเราเนี่ยต้องเชื่อมกระเป๋านะครับ จากร้านค้า PLWI ก่อน แล้วเราค่อยมีตัวเหรียญในแอปพลิเคชัน kmint นะ อันนี้ก็บอกเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ในขั้นตอนให้เรากดบวกตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเหรียญนะครับ PLWI ครับ แล้วก็กด add นะครับ นี่นะ พอเรา add เสร็จเรียบร้อย ตัวเหรียญมันจะเข้าใน wallet นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาออกไปขายนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับทำการ swap ก่อน ก็คือให้เราเนี่ย swap เป็นก็คือเราเลือกเหรียญนี้นะครับ และก็ให้เราเนี่ย swap นะครับ เป็นเหรียญที่อยากจะแนะนำแบบง่ายๆ ก็คือเหรียญ K ครับเราจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยมาก แล้วเราก็ทำการใส่ตัวเลขนะครับ ไปอย่างนี้เลย แล้วก็ทำการ swap และสมมติว่าเราได้ 1,000 PLWI นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำการ approve ให้เรียบร้อยนะ นี่คือจำนวน K ที่เราจะได้ครับ และจากนั้นครับ พอเรา swap เป็น K เนี่ย เราก็ส่ง K นะครับ ออกไปไม่ว่าจะเป็น Binance หรือ KuCoin นะครับ เพื่อนๆก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับเพื่อนนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากจะง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้ตลอดคือKuCoin นะ ก็เพื่อนๆเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ จะมีลิงก์เขียนบอกเพื่อนๆว่ากระเป๋า wallet KuCoin นะ KuCoin อ่ะก็สามารถขายเหรียญเป็น P2P ได้นะครับแบบง่ายๆจากนั้นครับเราก็ทำการส่งนะครับ กดตรงนี้นะ พอเราเปลี่ยนเป็น K นะครับ กดส่งเข้าไปเลย แล้วก็ใส่จำนวน K ที่เรามีนะครับ แล้วก็กดส่ง transfer ไปอีกกระเป๋าที่เราจะแลกเป็นเงินไทยนะครับ ย้ำว่ากระเป๋าที่สามารถแลกเป็นเงินไทยได้แบบง่ายๆนะปัจจุบันนะครับที่ใช้มาเนี่ยก็คือ 1 Binance 2 KuCoin 3 WEMIX แล้วก็ XMix นะครับ 4 ช่องทางนะครับ WEMIX ไม่ต้องก็ได้ หรือใครอยากจะโอนไปเล่นเกม WEMIX เนี่ยก็ได้นะครับ ถ้า WEMIX เนี่ยมันจะยุ่งยากในเรื่องของการแลกเปลี่ยนจะเป็นเงินเหรียญบาท แนะนำได้แค่ 3 กระเป๋านะครับ ก็คือ XMix Binance KuCoin นะครับ3กระเป๋านี้เท่านั้นที่จะสามารถแลกเป็นเงินจริงได้และแบบง่ายๆนะครับ ขายแบบ P2P นะโอเค ให้เพื่อนๆนะครับ Copy Address Wallet ที่เป็น Chain K นะ อย่าไปเอา chain อื่นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะ Copy Address ตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็น Chain K Chain K ก็คือตรงนี้ครับ เพราะว่า PLWI เนี่ยมันอยู่ Chain K นะครับ อย่าไปเอา Binance อย่าไปเอา Polygon อย่าไปเอา Ethereum นะ เอา Chain K ครับ Copy ตรงนี้ครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะ นี่ก็บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับกลัวจะพลาดนะโอเคครับจากนั้นเราเข้าไปที่แบบฟอร์มนะครับกิจกรรมตรงนี้ครับขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วก็ก๊อปวางนะครับนี่คือกระเป๋า K เราแล้วก็ Connect อย่างนี้ครับ เห็นไหมก็เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อย3อย่างก็ใส่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะก็เสร็จแค่นี้ครับเราก็รอวันที่ 25 ในการรับเหรียญของพวกเรานะครับสำหรับเกม Seal ที่ใครๆก็เล่นนะครับใครที่เล่นตั้งแต่วันแรกรับรองเลยนะครับว่าได้เงินอยู่แล้วสำหรับสายฟรีเนี่ยก็คือกำไรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือหมายความว่าค่าไฟที่เราเล่นมาตั้งแต่วันแรกนั่นแหละก็เหมือนกับจ่ายค่าไฟแทนนะครับเราก็ไม่ได้เสียอะไรในการเล่นเกมแต่ถ้าสายเติมเนี่ยก็เอาไปสุ่มกาชานะครับเพราะว่าเราเล่นเพื่อความสุขของเราอยู่แล้วโอเคครับฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ใครที่ไม่เข้าใจขั้นตอนอะไรหรือติดปัญหาอะไรนะครับอย่าลืมกดไปที่ลิงก์ใต้แฟนเพจนะครับก็สามารถแชทมาถามผมได้เดี๋ยวจะช่วยนะครับในเรื่องของการติดขัดข้องอะไรต่างๆในการสมัคร Wallet นะครับฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ